เชิญเลยครับ
เห็นว่าเพื่อไทยจะนัดนทสชเข้าไปพูดคุยตั้งรัฐบาลตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับ
ไอเรื่องนี้ผมผมยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการประชุมสสนะครับแล้วก็ผู้บริหาร ในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่า ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยทางท่านหัวหน้าก็คงจะแจ้งในที่ประชุมในในวันนี้นะครับครับ
คิดว่าทิศทางการโหวตก็น่าจะ ก็น่าจะชัดเจนก่อนโหวตนายกที่มีข่าวว่าจะเป็นสิบแปดหรือยี่สิบสองหรือเปล่าครับ
คือ ผมว่าในทางการเมืองอ่ะทุกอย่างก่อนโหวตเนี่ยมันก็ควรจะหารือกันจบก่อนนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าโหวตไปแล้วแล้วก็มาหารือทีหลังผมคิดว่าไม่น่าใช่แต่ว่าถ้ามีการหารือนอกรอบกันก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็โหวตเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะจบได้นะครับครับ
รวมถึง รวมถึงเงื่อนไขหรือรายละเอียดในการเข้าร่วมได้ไหมคะ
คือโดย เขาเรียก โดยธรรมเนียมปฏิบัติในทางการเมืองเนี่ย ย้อนไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีการหารือแล้วก็ คุยกันอย่างเป็นทางการให้จบก่อนในทุกเรื่องนะครับแล้วก็ถึงจะโหวตกันนะครับที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าสมัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่า ก็ก็ทำได้นะครับอยู่ที่แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการที่จะ หารือกันนะครับแต่ผมดูบรรยากาศการพูดคุยการหารือต่างๆเนี่ย กับพรรคที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยก็ ก็เป็นไปด้วยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เนี่ย
ของรวมไทยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรใช่ไหมคะในการร่วม
คือถ้าร่วมก็ผมเข้าใจหัวหน้าก็ก็คุยกันก็ต้องคุยกับทางท่านหัวหน้านะครับแต่ว่า เงื่อนไขต่างๆผมคิดว่า ถ้าเราทำงานยึดหลักประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแล้วเนี่ยมันก็มันก็พูดจากันได้หมดนะครับถ้าเรามีประชาชนเป็นที่ตั้งก็ทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ
ถ้าเข้าร่วมเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องชัดเจนก่อนโหวตด้วยไหมคะ
มันควรเป็นอย่างนั้นนะครับควรเป็นอย่างนั้น
มีมีกระแสข่าวว่าอยากได้กระทรวงพลังงานกับ ดี เอส นี่
อันนี้ผมไม่ทราบเมื่อผมผมไม่ทราบเลยเพราะว่าเหมือนที่บอกผมก็ไม่ได้ก็ทราบเท่าที่สื่อมวลชนทราบนะครับไม่ได้ มีความพิเศษจากกว่าคนอื่นก็คือถ้า ทางหัวหน้าพรรคกับท่านท่านเลขาแจ้งให้ทราบเราก็ทราบถ้าท่านไม่ได้แจ้งเราก็ไม่ได้ทราบเลยนะครับ โอเคนะครับครับ
ที่ตอนเอ่อตอนนี้ครับที่มี ที่มีกระแสออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเอ่อเบี้ยผู้ระเบียบมหาดไทยใหม่ที่เป็นเบี้ยเรื่องผู้สูงอายุครับผม
คือ ผมคิดว่าเรา ต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วก็เมื่อวานท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็ได้ชี้แจง ผมว่าชัดเจนนะครับว่ามันเป็นระเบียบนะครับส่วน เงื่อนไขต่างๆเนี่ยต้องรอคณะกรรมการ อีกชุดหนึ่งในการพิจารณาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่า คือการที่จะปรับ การเป็นการแก้ปัญหาแบบแบบพุ่งเป้าเหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยให้นโยบายไว้นะครับว่า เหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่า ผู้สูงอายุเนี่ย ที่มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วผมยกตัวอย่างที่ผมพูดว่าอย่างคุณสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์เจ้าของห้างเซ็นทรัลเนี่ยอายุแปดสิบเนี่ย ท่านควรจะได้เบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับผมผมผมว่ามัน ความเป็นธรรมมันต้องมีนะครับแล้วก็ แล้วก็มันก็มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองแล้วก็ไป บิดเบือนให้พี่น้องประชาชนตกใจและไม่เข้าใจนะครับผมเชื่อว่า ไม่มีรัฐบาลไหน ที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรอกครับแล้วก็วันนี้มันเป็นมันเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลรักษาการจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนเราน่าจะคิดอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันชี้แจงได้นะครับครับ
ตอนนี้ผมมองเป็นการวางยารัฐบาลใหม่อะครับ
มันไม่ใช่วางยาแต่ผมคิดว่ามันเป็นการพูด บิดเบือนแล้วก็สร้าง แล้วก็เหมือนให้ร้ายรัฐบาลรักษาการมากกว่านะครับแต่ผมเชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจว่า รัฐบาลรักษาการเราไม่ได้ มัน มันเป็นอำนาจของรัฐบาล ที่จะถึงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตรงเนี้ย มันเป็นระเบียบที่วางกรอบไว้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนนะครับเพราะว่า งบประมาณปีละ แปดเก้าหมื่นล้านเนี่ยมันมันมากนะครับยิ่งวันนี้พรรคก้าวไกลออกมาพูดเนี่ย คือถ้ามองแห่งโลกแห่งความเป็นจริงหรือความเป็นธรรมเนี่ยก้าวไกลยังมีเรื่องผู้สูงอายุ สามพัน บาทนะถ้าท่านเป็นรัฐบาลเนี่ยถือว่าเราทำให้ท่านด้วยซ้ำไปเป็นการประหยัดงบประมาณเพื่อไปช่วยผู้ที่ได้ความเดือดร้อนจริงๆแล้วแล้วมันก็จะทำได้นะครับถ้ามองโลกโลกให้แห่งความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มา มาสร้างความสับสนให้กับประชาชนนะครับและผมคิดว่าทุกอย่างมันทำเพื่อประชาชนแล้วก็ชี้แจงได้นะครับครับ ขอบคุณนะครับครับ มันไม่คนละเรื่อง อันนี้ก็คือเผลอๆเนี่ย อาจจะได้มากกว่าก็ได้ถูกไหมเราไม่รู้ไงว่าคณะกรรมการจะออกมาแบบไหนไงแต่ผมคิดว่าการประหยัดงบประมาณมันเป็นสังคมผู้สูงอายุถูกไหมฮะวันนี้การที่ประหยัดงบแล้วไปช่วยคนที่ลำบากกว่าเนี่ยผมคิดว่า พี่แสงก็เห็นด้วย
ไม่อย่างอย่างคนที่ที่เอ่อมีเอ่อหกสิบแล้วไม่ได้มีเงินประกันสังคมอยู่อันนี้ก็คือก็จะไม่ได้รับใช่ไหมคะ
อืม มันต้องไปดูมันมีคณะกรรมการชุดนี้ไงที่จะต้องเป็นคนออกระเบียบมาแต่ระเบียบที่มหาดไทยออกมาเนี่ยเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทำงานได้ง่ายขึ้นไงถูกไหมฮะแต่ผมว่าหลักการมันควรเป็นอย่างนี้มันมันมันไม่ควรได้ เท่ากันทุกคนเนี่ยถูกไหมหรือทุกคนมัน คนที่มีฐานะเขาก็อยากให้คนที่มีรายได้น้อยเป็นการช่วยเหลือสังคมไทยอ่ะถูกไหมครับ มันควรเป็นอย่างนี้มากกว่า ก็ บางทีอย่าไปเอาเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องการเมืองมากไงถูกไหมฮะทำไมเราไม่นึกถึงหัวอกคนที่ลำบากล่ะถูกไหมครับบางทีเขาอาจจะเจียดส่วนนี้ไปช่วยได้มากกว่าเดิมก็ได้ถูกไหมครับ
ไปช่วยคนที่ลำบากนี่หมายถึงคนที่ลำบากเขาก็ได้อยู่แล้ว
อะไรนะฮะ
หมายถึงว่าคนคนที่ลำบากเนี่ยค่ะ
ใช่แต่ว่ามันจะได้เอางบส่วนนั้นอาจจะไปเพิ่มให้เขาก็ได้เราไม่รู้ไงถูกไหมครับ
เพิ่ม
อ๋อไปฟ้องไปแจงซ้ำเหรอ ไม่ใกล้ไงใกล้ไงใกล้ แต่เอกชนมันได้อยู่แล้ว
ยังเปิดอยู่นะไม่นะ
ไม่พี่แจ๊คเอกชนมันได้อยู่แล้วว่ามันมีสวัสดิการ
เชียร์ เอออยู่